สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็น อืม ไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ และเป็นไพ่สิบถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็มีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำ บางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่งอนกันไปง้อกันมานะคะ สามวันดีสี่วันงอนนะคะ อืม เนาะ แล้วก็ถึงแม้จะงอนแต่ก็มีการง้อนั่นแหละค่ะนะคะ แต่มันก็เหนื่อยไง นึกออกปะ ความสัมพันธ์แบบเหนื่อย แบบจะต้องง้ออีกแล้วหรอ งอนอีกแล้วหรอ อะไรประมาณนี้ นึกออกไหม เออ นะคะ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะทำให้ชาวธาตุน้ำเองเนี่ยรู้สึกเริ่มที่จะเบื่อแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สองนะคะ ชาวธาตุ อ่า ขอโทษค่ะ ชาวธาตุลม ไม่ใช่ชาวธาตุน้ำนะ ซึ่งชาวธาตุลมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มเบื่อแล้วกับ อ่ะ งอนอีกละ ขี้งอนอีกละ ต้องง้ออีกละ อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ไม่ดีอีกละ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยใจเนาะ สองนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ บางคน อ่า อาจจะกำลัง เอ่อ วางแผนอนาคต ชีวิตคู่กับคนรักแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะ รอจังหวะ รอเวลานะคะ ในการ เข้าหาผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะอืม หรือบางคนก็กำลังจดจดจ้องจ้องมองมองนะคะ คนในที่ทำงานหรือสายงานเดียวกัน ว่าเอ๊ะเราจะจีบดีไหม เราจะคุยดีไหม เราจะตัดสินใจที่จะ เอ่อ รักษาความสัมพันธ์ แบบนี้ยังไงนะคะ แบบนี้ก็ได้ เออ เนาะ หรือบางคนมีความต่างกันในเรื่องราวของฐานะทางสังคม ฐานะทางการงาน หรือฐานะทางการเงินแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะหนักใจนะคะ ชาวธาตุลมเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์เข้าผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณค่ะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Strength ค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่สามเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Hierophant ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆในเรื่องของความรักนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่า ในเดือนเมษายนนี้ชาวธาตุลมเองอะค่ะ น่าจะมีคนเข้ามา มีพลังงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาเองหรือเข้ามาจาก การแนะนำของคนที่รู้จักแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน มีเข้ามานะคะ อืม แต่ตัวคุณน่ะ น่าจะยังไม่ได้เลือกหรือยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร นะ สำหรับคนที่แบบยัง ยังโสดอะนะคะ เนาะ คุณน่าจะโฟกัสเรื่องของตัวเองมากกว่า เรื่องความสุขของตัวเองมากกว่า นะ บางคนก็ถือโอกาสนี้ไปปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมอยู่กับตัวเองเข้าวัดทำบุญ อะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือบางคนก็อยู่กับน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงนะคะ สบายใจแบบนี้ก็ได้ ชาวธาตุลมบางคนนะที่กำลังที่จะ วางแผนชีวิตคู่วางแผนครอบครัวนะคะ ก็น่าจะมีการปรึกษาหารือกับ กับ กับคนที่เราไว้ใจกับคนที่เรารู้จักที่เขาแบบ แต่งงานแล้วสร้างครอบครัวแล้วหรือนะคะปรึกษา ญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็จะมีการพูดคุยกันนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกเนี่ยมันสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ ไม่ว่าชาวธาตุลมจะคุยกับใครนะคะ อยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่หกเหรียญค่ะ ห้า ดาบ หกเหรียญ ห้าดาบ Empress และเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ คุณพร้อมที่จะ คุณพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหา นะคะ พร้อมที่จะ ปรับจูน ปรับตัว นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยน บางสิ่งบางอย่างให้เข้าหากันและกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น คุณมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ อืม พออยู่ด้วย หรือคุยด้วย หรืออยู่ใกล้ๆ คุณ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใจดี พลังงานของความใจดี พลังงานของความอบอุ่น มันสะท้อนออกมาจากตัวเขาทำให้คุณรู้สึกได้ และทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย เมื่อ เมื่อมีคนคนนี้อยู่ใกล้ๆนะคะ ถ้าหากว่าคนที่คุณคิดถึงคนนี้เป็นคนที่จะสร้าง ครอบครัวกับคุณเอง คุณรู้สึกไว้ใจ และคุณรู้สึกว่าคนคนนี้จะสามารถที่จะดูแลคุณ และอนาคตของครอบครัวของคุณได้นะคะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สี่ถ้วย ไพ่เก้า ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ สองดาบนะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันศุกร์ นะ มีชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น คนที่คุณคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคาดหวัง นะคะ คาดหวังว่าอนาคตความสัมพันธ์มันจะดีมากกว่าเท่าที่เป็นอยู่ นะคะ ไม่ ถ้าหากว่าคุณและเขาผ่านเรื่องราวมากมายมานักต่อนักแล้วนะคะ การที่ การที่ยังมีกันและกันอยู่ตรงนี้วันนี้นะคะ เขารู้สึกว่า เขาอยากให้อนาคตมันดีกว่าทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ นะคะ เขา ไม่อยากจะ เสียใจ ไม่อยากจะเสียดาย ไม่อยากจะ ผิดหวังพลาดหวังอีกต่อไปแล้ว นะคะ อืม ดังนั้นไม่ว่าปัญหาต่างๆที่มันเคยมีอยู่ มันแก้ไขได้แล้วหรือมันแก้ไขไม่ได้อะไรยังไง เขาคาดหวังค่ะว่าในอนาคต ในความสัมพันธ์นี้คุณและเขาจะมีอนาคตที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมันเป็นมันเป็นความคาดหวังของตัวเขาจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ สามถ้วยนะคะ Hangman ค่ะ และเป็นไพ่สามดาบ โอเค ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาหมายมองว่าน่าจะเป็นไพ่เตือนมากกว่า ไพ่บอกว่าอนาคตความรักความสัมพันธ์คุณและเขาอาจจะต้องเจอทั้งสุข และทุกข์นะคะ ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่นะ ไพ่บอกว่าให้ใช้สติให้ใช้เหตุและผล นะคะ อย่าทำให้ปัญหาเล็กมันกลายเป็นปัญหาใหญ่ ไพ่บอกว่าให้ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยอ่ะยิ่งต้องรีบเคลียร์ นะคะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะ สะสมเป็นปัญหาใหญ่ที่ยาวนานแล้วแล้วอาจจะแก้ไม่ได้ในที่สุดก็ได้ เออไพ่น่าจะขึ้นมาเตือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่ World ค่ะ ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่เก้าถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่บอกว่าคำแนะนำนะบอกว่าถ้าหากว่าคุณและเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่กันแล้วอะหรือเริ่มต้นที่จะคบหาดูใจกัน จงเรียนรู้อย่างตรงไปตรงมา จงเรียนรู้อย่างเข้าอกเข้าใจ จงเรียนรู้อย่างมีเหตุและผล นะคะ และเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายให้กันและกันได้รู้สึกสบายใจมากที่สุดเนาะเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ